ทำพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่เดินทางมานั้น มีความปลอดภัยในการเดินทางจากการเดินทางก็ดีจากการรบกวนของสัตว์ป่าทั้งหลายก็ดีเพื่อขอเวลาสำหรับการบำเพ็ญกุศลในเทศกาลอย่างนี้นะครับ
พระครูธรรมสารคุณเจ้าวาดวัดกระทิงนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอมะขาม ก็ได้ทำการบุกเบิก ทางขึ้น แล้วก็นำรถยนต์ขึ้นเขาคิชฌกูฎเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาเส้นทาง ให้มีความปลอดภัยยิ่งขึ้นจนถึงปัจจุบันนะครับ ส่วนเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทจะเริ่มตั้งแต่ขึ้น1 ค่ำเดือน 3ของทุกปีนะครับ
ถึงฤดูนมัสการงานพระบาท เดือนสามศาสตร์หมุนเวียนเปลี่ยนอีกหน ประชาชีทั่วไปในสากล หลายแห่งหนหันหน้ามาชุมนุม ต่างตั้งหน้าตั้งตาหากุศล หวังเอาผลบุญลับดับกรรมสุม ให้ชีวิตยืนอยู่ด้วยบุญคุ้ม เหมือนเป็นพุ่มโพทองป้องกรรมเวรนะคะขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาถึงสี่แยกพลวงแล้วนะคะ
และถ้าพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์แล้วประวัติความเป็นมาของเขาคิชฌกูฏนั้นก็มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ปีที่แล้วนะคะ ถ้าท่านได้ยินข่าวว่าจะมีคนจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะคะได้
เจริญพร ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด และท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่าน อาตมาในนามของ ประธานฝ่ายสงฆ์ ในนามพระครูธรรมสารคุณ เจ้าวาดวัดกระทิง เจ้าคณะอำเภอมะขาม ประเพณี การปิดป่าเปิดงานนั้น ได้มีประเพณีประวัติ มาอย่างยาวนานตั้งแต่ในอดีตมันล้วนแล้วแต่มีสัตว์ นานาชนิดมากมายก่ายกอง ฉะนั้นเมื่อมีพิธีอย่างนี้แล้วเนี่ย ทำให้ ผู้มีเกียรติทั้งหลายที่ญาติโยมที่เคารพพระบาทแห่งนี้ ได้มีความอบอุ่นมีความสบายใจ คลายจากหวาดกลัวต่างๆและสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น ก็ได้ประสบมาแล้วก็ได้ทำมา ถึงเวลาที่เปิดนมัสการ สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นก็จะหาย ในป่าเหมือนเดินผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรวี่แวว ป่าใหญ่ก็ใหญ่ไม่มีสัตว์ที่ให้ญาติโยมได้เห็น ฉะนั้นนี่คือความศักดิ์สิทธิ์ ของสถานที่แห่งนี้ ฉะนั้นอาตมาในนามของประธานจึงจะขอ ได้ทำพิธี ปิดป่าแล้วจะเปิดงาน เพื่อเป็นมงคลแก่ญาติโยม ที่มีศรัทธา ขึ้นไปนมัสการ รอยพระยุคลบาทแล้วปลอดภัย ในการต่อไปขอเจริญพร โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เฮมัสสมิงวิหาเรอิเตมังเปมิ ทุติยัมปิอิมัสสมิงวิหาเรอิเตมังสังวัสสังอุเปมิตติยัมปิอิมัสสมิงวิหาเรอิเตมังสังวัสสังอุเป มิขออำนาจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาปกป้องคุ้มครอง พยันตราย ปลอดและให้ความปลอดภัยแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคน ขอเจริญ ก็จบพิธีเพียงปิดป่าเพียงเท่านี้ก็เป็นหน้าที่ของญาติโยมต่อไป
เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีกับผมในนามของคณะกรรมการจัดงานพิธีปิดป่าเปิดงานเทศกาลนมัสการปิดทองรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏแห่งนี้ค้นพบเมื่อราวปีพ.ศ. 2397 มีขนาดกว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตร ประดิษฐานอยู่บนยอดเขาคิชฌกูฏตำบลพวงกิ่งอำเภอเขาคิชฌกูฏสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,000 เมตร นับเป็นรอยพระพุทธบาทที่สูงที่สุดในประเทศไทยหลังการค้นพบมีพุทธศาสนิกชนขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทอยู่เนืองๆโดยอาศัยเดินทางเท้าขึ้นไปและได้เพิ่มจำนวนมากขึ้นเป็นลำดับ ต่อมาในปีพ.ศ. 2515 พระครูเขียนเจ้าอาวาสวัดกระทิงในขณะนั้นซึ่งปัจจุบันมีสมณศักดิ์เป็นพระครูธรรมสวคุณ เจ้าคณะอำเภอมะขามและกิ่งอำเภอเขาคิชฌกูฏได้ทำค่อยๆพัฒนาเส้นทางขึ้นเขาให้มีความปลอดภัยยิ่งขึ้นจนถึงปัจจุบันเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทจะเริ่มต้นตั้งแต่ขึ้น1 ค่ำเดือน 3ของทุกปีเป็นระยะเวลา2 เดือนเต็ม
ท่านพระครูธรรมสรคุณ เจ้าคณะอำเภอและกิ่งอำเภอเขาคิชฌกูฎ และพระเถรานุเถระทุกรูป ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพลวงท่านกรรมการจัดงาน ท่านผู้รักษาหัวหน้าศาลจังหวัดจันทบุรีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับประธาน ในพิธีปิดป่าเปิดงานเทศกาล นมัสการปิดทองรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฎในวันนี้จัดเป็นรอยพระพุทธบาทที่มีชื่อเสียง และมีผู้ศรัทธาสูงสุดองค์หนึ่ง ถือเป็นเรื่องโชคดีและน่าภาคภูมิใจของคนในจังหวัดจันทบุรีเป็นอย่างยิ่ง ในนามของส่วนราชการขอขอบพระคุณทุกภาคส่วน